วันนี้ไม่ต้องมาผลลอยหน้าลอยตามีส้มไม่มีเทา มีส้ม มีส้มมีอนุทินมีวรภัคจบปะ มีส้มมีอนุทินมีวรภัคจบ
จบครับ เออ
ดิฉันไม่รู้ว่าคุณวรภัคเทาหรือเปล่า
ครับ
มันเป็น benefit of the doubt เขายังไม่ถูกพิพากษาก็ต้องวางเขาไว้ในฐานะคนบริสุทธิ์
อืม อืม ๆ
วันนี้เขายังบริสุทธิ์ยังไม่มีใครตัดสินว่าเขาผิด แต่การที่มีวรภัควันนี้เพราะใคร
อืม
เพราะมีเพราะอนุทิน และทำไมมีอนุทิน
ใช่
ก็มีมึงไง
อา เออ
ใครเลือกอนุทินเป็นนายก คุณผู้ชมดิฉันจะถามซ้ำๆสิบห้าครั้ง
อืม
ใครเลือกอนุทินเป็นนายก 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 ใครโหวตอนุทิน ใครโหวตอนุทิน ใครโหวตอนุทิน
ครับ
ใครโหวตอนุทิน ใครโหวตอนุทิน ใครโหวตอนุทิน
อา
มีทั้งกระเทย มีทั้งซึมเศร้าไม่ใช่เหรอที่โหวตอนุทินน่ะ แล้ววันนี้คุณจะมาเรียกร้องมีส้มไม่มีเทาอะไร
ครับ เออ
ต่อไปนี้ไม่ต้องซึมเศร้าคนเดียวแล้วค่ะ ซึมเศร้ากันยกประเทศเลยค่ะ เพราะอะไร ก็ไปถามตัวเองว่าตัวเองยกมือโหวตใครมาเป็นนายกในวันที่คุณเลือกได้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องโหวตเขา
ครับ
คุณโหวตเขา ถ้าคุณอนุทินต้องมี
อืม
accountability ในการเลือกคุณวรภัค
อะฮะ
สสส้ม หนึ่งร้อยสี่สิบ คนก็ต้องมี accountability ต่อการโหวตคุณอนุทินเป็นนายกปะ
ครับ
ดิฉันจะไม่พูดเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ เพราะมันจะไม่อยู่ในสมการของพวกเราตั้งแต่แรก และไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของเรา
อืม ๆ ครับ
ศาลอยากถอดถอนใครก็เป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ
อะฮะ
แต่ accountability ต่อประชาชนน่ะคุณผู้ชม
เออ
ถ้าคุณผู้ชมเชื่อว่านายกมี accountability ในการเลือกใครก็ตามมาเป็นรัฐมนตรี คนแล้ว accountability สูงกว่านั้นก็คือแล้วใครเลือกอนุทินมาเป็นนายกล่ะคะ
อืม
apart from สสภูมิใจไทย เจ็ดสิบ คน ซึ่งเขาต้องเลือกคุณอนุทินอยู่แล้ว
ครับ
เพราะคุณอนุทินเป็นแคนดิเดตของเขา
อือฮึ
แต่พรรคประชาชนไม่มีความจำเป็นต้องเลือกคุณอนุทิน
อื
พรรคประชาชนมีสิทธิ์ที่จะไม่เลือกก็ได้
ม
ไม่เลือกใครเลยก็ได้
ครับ
หรือสสพรรคประชาชนมีสิทธิ์เลือกคุณอนุทินเป็นนายกแล้วเข้าไปเป็นรัฐบาล แล้วไป
อะฮะ
ไปไปกำกับดูแลคุณอนุทินในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลอีกทีนึง
อะฮะ
เอาส่งคุณสิริกัญญาไปนั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยคลัง เขาก็ไม่ต้องแต่งตั้งวรภัคแล้วปะ
อา <chuckles>
แต่ที่คุณเนี่ยไม่ไปร่วมรัฐบาลกับเขาเก้าอี้รัฐมนตรีมันเหลือๆ
ใช่
เก้าอี้รัฐมนตรีมันเหลือๆ
เออ ๆๆ ครับ
ถามค่ะที่ฉันถาม